สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นเนื้อผงนะฮะ อาจจะมีว่านผสมนะ มีทุกอย่างเลยนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเก่านะครับ เป็นพระที่มีนะครับ ท่านเกจิอาจารย์ที่มีเรื่องวิชานะฮะ มีกสิณที่แก่กล้านะฮะ ที่ทำพระองค์นี้ขึ้นมานะครับ เราดูด้านหน้าครับ เห็นไหมครับ ดูลักษณะพุทธศิลป์การทำนะครับ มีความละเอียดนะครับ กดพิมพ์ก็จะเป็นตั้งขอบขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ขอบที่ตั้งขึ้นมาเลยเราดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ มีความคมชัด มีความละเอียดในเนื้อของมวลสารนะครับ เราดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีการแบบทำเป็นเหมือนมีอักขระจารขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการทำจากคนสมัยโบราณเขาจะทำกันแบบนี้นะ เห็นไหมครับ เห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมนะนี่ครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับพระองค์นี้นะครับ มีความละเอียดคมชัดนะครับ ผิวดีนะผิวเก่านะครับดูขอบนะทุกคนนะครับ นี่ขอบนะครับ ขอบฝั่งนี้แล้วขอบฝั่งนี้นะครับ พิจารณาตามผมนะครับ ว่าอยู่ในยุคของเกจิท่านใดนะครับ ผมก็ไม่ทราบ ผมกำลังหาข้อมูลอยู่แต่นำมาลงให้ทุกคนที่ผมชมกันนะครับ ถ้าใครรู้ก็แนะนำผมด้วยนะครับก็ขอให้ชมคลิปด้วยการศึกษาร่วมกันนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากติดตามในช่องทางของพระเครื่องเมืองสังคมด้วยครับ สวัสดีครับ